สวัสดีครับผมเจอกันในคลิปที่2นะครับพี่ๆคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวม3นอยนะครับงวดประจำวันที่22กันยายน2567เป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับผม สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้ผมให้วิ่ง0กับรูด6นะครับเมื่อวานนี้6ไม่มานะครับพี่ๆก็ ใน0กับ6เนี่ยก็คือว่าในสูตรเนี่ยเด่นมากๆเนาะแต่ว่ายังดีที่0มานะครับแต่6ไม่มาเนาะ ติดมาให้เราก็ไม่ได้นะครับพี่ๆพิเศษนะครับผลที่ออก 73083 ของเราใครเอา0ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 0330 เน้นๆนะครับ แล้วก็ท่านใดที่จับวินเลขตารางนะครับเข้าไปที่30แล้วก็83นะครับถือว่ามาเด้งๆเนาะสายจับวิน ฮานอยปกตินะครับ91754นะครับพี่ๆรอบนี้หลุดไปนะครับ ฮานอย VIP นะครับ03371นะครับอันนี้ก็หลุดไปเหมือนกันนะครับพี่ๆเนาะ เมื่อวานนี้ผมว่า ในรอบนี้เหมือนเขาจะ ลอกการบ้านนะครับเพราะว่าในรอบ VIP เนี่ย ในเลขล่างเนี่ยเลยเวลาออกผลตั้งนานนะครับพี่ๆเนาะท่านใดที่ลุ้นอยู่น่าจะได้รับชมกันนะครับเมื่อวานนี้เนาะ พอออกช้านะครับออกมาปุ๊บนะครับ นี่ครับตามเลขนี่เลยตามเลขฮานอยปกติเนาะแล้วก็มาเบิ้ลอีกนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแนวทางหวยฮานอย ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผมแนวทางทำจากสูตรคำนวณเนาะมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับ วันนี้เลขตารางของเรา ให้ไปที่เลข0เลข6เลข2เลข8เลข3เลข5นะครับ สายวิ่งสายรูดวันนี้ให้วิ่งไปที่เลข2นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข6นะครับ20 23 25 28 60 63 65 68 3ตัวนะครับ3ตัวให้ไปที่6 2 0 2 6 8นะครับ นะครับผมแนวทางของเราเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวม3นอยเนาะนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ VIP นะครับผม แล้วก็ท่านใดที่ชื่นชอบในการจับเลขวินตารางนะครับก็ตาม ในเลขตารางได้เลยนะครับลองวิเคราะห์คิดคำนวณดูนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวแนวทางลาวพัฒนาเนาะเดี๋ยวผมจะรีบลงให้พี่สมาชิกได้รับชมกันส่วนแนวทางเลขธูปนะครับก็ ขอดูอีกทีก่อนว่าจะจุดคืนนี้หรือว่าจุดตอนเช้าเนาะแล้วก็จะรีบลงให้พี่ๆสมาชิกนะครับ ก็คลิปนี้ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับกับการกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ